สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการคีย์หวย โหมดแทงเร็วนะครับของโปรแกรมเจ้ามือหวยรายย่อยออนไลน์นี่นะครับ ใช้กับ คอมพิวเตอร์มือถือแท็บเล็ต อะไร iPhone iPad ได้หมดนะครับ ตัวนี้ ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาแค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ คนหนึ่งอยู่เกาหลีคนหนึ่งอยู่ ลาวก็คีย์ได้นะครับ คนหนึ่งอยู่เชียงใหม่ คนหนึ่งอยู่ ยะลาก็คีย์ได้นะครับอ่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างบิลนะครับ อ่าเขาก็จะส่งมาแบบนี้ แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง เก้า หก หก เก้า สาม สอง สอง สาม อะไรเนี่ย อ่าอันนี้เขาจะมีปีกาอยู่ไอ้สามตัวนี้ยี่สิบคูณยี่สิบ อ่านี่ก็เป็นบิลแบบ เขียนมือเนาะอาจจะมั่วๆหน่อยนึง อันนี้ก็อ่าอันนี้ก็เป็น ดูง่ายขึ้นมาหน่อยนึงประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างบิลเนาะ อ่าเก้าเก้า ยี่สิบคูณยี่สิบ อ่ามานะครับ บนกับล่างตัวละยี่สิบ อ่าไม่ต้องกลับด้วยนะครับเก้าเก้า <laughs> ใครจะไปบ้ากลับ นะพวกนี้ก็จะเป็นเนี่ย ก็มาลองดูนะครับอ่ะเอาอันนี้ก่อนนะครับ อ่าผมก็จะเปิดมาสองหน้าจอแบบนี้ อ่า บางคนถ้า เปิดหน้าจอแบบนี้ทำไงบางคนไม่รู้นะครับบางทีมันอยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้อ่า ถ้าจะมาจับย่อขยายก็อันนั้นอยู่นะครับคลิกตรงนี้นะครับ อ่าคลิกตรงว่างๆ taskbar เนี่ยนะครับเลือก อันนี้นะครับ Show Window Side by Side อ่ามันก็ขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเรามีสามอันมันก็จะเรียงสามอันนะ ปกติเอาสองอันก็พอนะครับอ่ะ เข้ามาที่หน้านี้แล้ว เราก็ไป ตรง คีย์หวยนะครับแล้วก็จะมีโหมดแทงเร็ว ปกติก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็จะดูอาจจะดูใน iPad iPhone อะไรเนี้ยในภาพนี้นะครับ แต่นี้ผมจะทำ นี้ไปเลย ก็เข้ามาตรงคีย์หวยนะครับเลือกไปแทงเร็วนะครับ มันก็จะมีเนี่ย ประมาณนี้นะครับวิธีใช้ ใครที่ไม่เข้าใจก็ลองลองลองดูนะครับ เลือก คนซื้ออ่าแล้วผมก็จะพับมาอย่างนี้ ผมก็จะพิมพ์นะครับเก้าเก้านะครับเก้าเก้า spacebar หนึ่งทียี่สิบคูณยี่สิบประมาณนี้นะครับ เราก็ลองเพิ่มดูนะครับตกลง อ่าเก้าเก้า ยี่สิบคูณยี่สิบมาแล้วนะครับ อ่าต่อไปอะไร อ่า สี่สี่ห้า สี่สี่ห้า space bar หนึ่งที สิบคูณสิบ ที่จริงสองบรรทัดก็ได้นะครับเราคีย์ทีเดียวไปเลยก็ได้เจ็ดสองหก space bar หนึ่งทีห้าคูณห้าอะไรเงี้ยนะครับ กี่บรรทัดก็ได้นะครับตัวเนี้ย แต่เงื่อนไขใจความสำคัญ คือระหว่างตัวเลขเนี่ยให้มีช่องว่างหนึ่งช่องนะครับ อ่าแล้วก็พอหมดช่องว่างก็ เป็นช่องว่างต่อแล้วก็ตามด้วยตัว จำนวนเงินก็จะเป็น อดอกจันนะครับ ตัวข้างหน้าก็จะเป็นบนตัวข้างหลังเป็นล่างนะครับ ก็มีตัวอย่างอยู่นะครับแต่ถ้าซื้อบน ซื้อบนตัวละห้าสิบบาทเนี่ย ก็ห้าสิบคูณศูนย์อะไรเงี้ยนะครับ คือเลขล่างเราไม่เอาแต่ถ้าซื้อแต่ล่าง ก็ศูนย์คูณ ห้าสิบอะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ย สามารถคีย์เลขวิ่งได้ด้วยนะครับเลขวิ่งก็เลขตัวเดียว อ่า สามารถคีย์แบบคละกันได้ด้วยอ่าเลขสองตัวเลขสามตัวเลขวิ่งคือถ้ามันราคาเดียวกันนะครับ ร้อยคูณร้อยอะไรเงี้ยนะครับ อ่าหลังจากเราคีย์เสร็จเราก็ตกลง ก็เลื่อนลงมาดูว่ามันถูกไหม อืมสี่สี่ห้าบนล่าง สามตัวโต๊ดกับบน ไอ้เลขสามตัวมันจะเป็นตรงกับโต๊ดนะครับมันไม่ได้มีล่างนะครับ อ่ามันก็จะเป็นตรงกับโต๊ด สามตัวบน สามตัวโต๊ดอย่างเงี้ยนะครับ อะไรเจ็ดสองหกก็เป็นสองถ้าเป็นเลขโต๊ดมันจะเรียงให้ใหม่นะครับ อ่าจากเจ็ดสองหกก็จะเป็นสองหกเจ็ด เพื่อที่มันจะเก็บไว้เพียงแค่ตัวเดียวอันนี้ครับเลขสามตัวมันจะเก็บไว้ตัวเดียวคือตัวที่น้อยที่สุด อันนี้เจ็ดสองหกมันเยอะเนาะเจ็ดมันก็เลยเรียงเป็นสองหกเจ็ดแทน คือถ้าไปตรวจยังไงก็เจอประมาณนี้อ่ะลองอันนี้ดูนะครับ เดี๋ยวซูมอีกหน่อยนึง อ่าลองดูนะครับ สองหก ก็หกสอง แปดสอง สองแปด สองเก้าเก้าสอง หกห้าห้าหก อ่าอะไรอีกหกเจ็ดเจ็ดหก แล้วก็ หกเก้าเก้าหก หกเก้าเก้าหก อ่า สเปซหนึ่งทีแล้วก็ตามด้วย นี่นะครับ ยี่สิบคูณยี่สิบอ่าแค่นี้เองนะครับ แล้วเราก็กด อ่ามันก็จะขึ้นมาให้เรา อย่างนี้นะครับ <laughs> ก็ก็สะดวกนะครับ บางที อย่างถ้า ถ้าเราให้ลูกค้านะครับ เขาส่งมาในไลน์ ถ้าเราถ้าเราบอกให้เขาพิมพ์มาอย่างนี้ได้อะมันจะมันจะง่ายเลยนะครับ สมมุตินะครับ อันนี้เป็นไลน์ของผมคนเดียว สมมุติเขาพิมพ์มาแบบนี้เนาะ หรือว่ายังไงก็ตาม หรืออาจจะเป็นเท่ากับอะไรก็ว่าไปเราก็มาแก้ แต่ถ้าเขาพิมพ์มาแบบนี้ คัดลอก อ่าเราก็สามารถเอามาวาง ก๊อปมาวางได้เลย คัดลอกแล้วก็มาวางแบบนี้ แล้วกดตกลงเข้าไปได้เลย นะมันก็จะมานะครับ อ่า หรือถ้าเขาจะซื้อ อะไรบนอะไรเงี้ย ก็ก็ต้องลองคุยนะครับ ถ้าลูกค้าเขา อ่าเขาโอเคเขาส่งมาให้เราแบบนี้เราก็จะง่ายเลย คัดลอกแล้วก็มาวาง แล้วก็กดตกลงเข้าไปได้เลย นี่นะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับ เอ่อไอ้ส่วนบินอื่นๆมันก็คล้ายๆกันนะครับแต่จะอยู่ที่ ใคร อ่ะลองไอ้นี่หน่อยแล้วกัน ไอ้เนี่ย อันแรกเนี่ยนะครับ อ่ะ แปดหนึ่งสองแปดหนึ่งสอง หนึ่งสองสองหนึ่งเท่าไหร่ ยี่สิบคูณยี่สิบอ่า ก็พิมพ์แค่นี้เองครับ กดตกลงเข้าไป แปดหนึ่งสอง ก็จะเป็นหนึ่งสองแปดอ่าเลขโต๊ดเนาะแปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสองแปดก็เป็นเลขโต๊ดของแปดหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสองสองหนึ่ง บนล่างนะครับยี่สิบคูณยี่สิบ อ่ะแต่ถ้าเราใช้โหมดธรรมดามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เลือกมา ก็จะเป็น แปดหนึ่งสอง enter บนยี่สิบ โต๊ดยี่สิบ enter แล้วก็หนึ่งสอง อ่าบนยี่สิบ ล่างยี่สิบ อ่า ใช่ไหมโต๊ดก็คือกลับด้วยก็จะเป็นยี่สิบ ก็จะพิมพ์แบบนี้นะครับ อ่ามันก็จะได้มา แปดถึงสองตรงกับโต๊ด อ่า หนึ่งสอง สองหนึ่งบนล่างก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมว่าโหมดแทงเร็วอะ สะดวกกว่านะครับ อ่ะ อย่างเงี้ยเก้าหก เก้าหก หกเก้า สามสอง สองสาม สองแปด แปดสองเท่าไหร่ สิบคูณสิบ นี่นะครับ พิมพ์แค่นี้เองไม่ต้องไป enter เยอะนะครับ กดเข้าไปก็ได้แล้วนะครับ เราจะพิมพ์แบบรวดเดียวเลยก็ได้ ให้มันจบนะครับ อ่ะอย่างเงี้ยอ่ะลองดู เก้าหนึ่งเท่าไหร่ห้าสิบคูณห้าสิบแล้วก็ enter ลงมา แล้วก็พิมพ์ต่อหนึ่งเก้า เท่าไหร่สามสิบคูณสามสิบ enter ลงมาเก้าเก้าเท่าไหร่ สามสิบคูณสามสิบ อ่าแล้วอะไรต่อนี่นะครับ แล้วก็ต่อด้วยอันนี้เลยห้าสิบ ยี่สิบคูณยี่สิบ เก้าสองอะไรอีกสองเก้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด อ่าเท่าไหร่ ยี่สิบคูณยี่สิบนี่ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับนี่ มันก็จะง่ายไม่ต้องไป enter แบบเออ อ่านทีเสียเวลากดปึ้ง เข้ามาในนี้หมดเลย ก็มาไล่เช็คดูว่ามันถูกไหม ถ้าไม่ถูกก็กดลบออกไปอะไรนี้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ คีย์หวยแบบ ง่ายๆนะครับในโหมดแทงเร็ว คิดว่าน่าจะสะดวก สำหรับ เจ้ามือรายย่อยกัน อยู่พอสมควรนะครับแต่หลายๆคนก็ยังใช้ไม่เป็นนะครับ ผมก็เลยมาแนะนำ กับ ตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างเงี้ยคีย์สบายเลยครับ อีกสักอันแล้วกัน ดูลองดูหน้านี้ผมจะคีย์ได้นานแค่ไหน สี่หนึ่งเก้าเท่าไหร่ยี่สิบคูณยี่สิบ สี่ศูนย์เก้าเท่าไหร่ อ่า ยี่สิบคูณยี่สิบ แปดสี่ศูนย์ ยี่สิบคูณยี่สิบ สองห้า ที่จริงสองห้าห้าสองยี่สิบคูณยี่สิบเลยก็ได้ครับถ้าเราดูแล้วมันราคาเท่ากันสองห้าห้าสอง ยี่สิบคูณยี่สิบ นะ นะครับสองห้ากับห้าสองเนี่ยมันราคาเท่ากันใช่ไหม แล้วก็สามศูนย์เท่าไหร่ ห้าศูนย์ คูณห้าศูนย์ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าอ่ามันตัวเดียวกันนะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าเจ็ด อ่าเจ็ดเก้าเท่าไหร่ สามสิบคูณสามสิบ อ่าต่อไปเท่าไหร่เจ็ดหกหกเจ็ดตัวเดียวกันนะครับ เอหกเจ็ดเจ็ดหกตัวละสิบคูณสิบ อ่าแล้วก็มาสี่เจ็ดเจ็ดสี่อีกสี่เจ็ดเจ็ดสี่เท่าไหร่ สิบคูณสิบนี่นะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่ตัวเดียวกันหนึ่งแปดแปดหนึ่งนี่ก็ ที่จริงมันก็เลขกลับแล้วเนาะแต่เขาเขียน ไล่ยาวลงมาแยกกันมันก็เลยเหมือนเยอะอ่ะหนึ่งแปดนะครับแปดหนึ่ง ตัวละยี่สิบคูณยี่สิบ ต่อไปเจ็ดสอง เอาสองเจ็ด ก็อันเดียวกันแหละ สิบคูณสิบนี่ แค่นี้ก็ได้แล้วครับหน้านี้บินนี้เราก็คีย์แค่นี้ แล้วก็ เช็คดูว่าอย่าให้มี อ่าอย่าให้มีช่องว่างอยู่ด้านหลังนะครับ อ่าถ้ามันผิดถ้ามันรูปแบบไม่ตรงมันก็จะผิดเพี้ยนนะครับ อ่า เนี่ยก็เช็คดูไม่มีช่องว่างอยู่ด้านหลังนะครับแต่ละอันต้องเว้นช่องเดียวนะครับเนี่ย อืมคือถ้าขี่ไปเราก็จะรู้เองว่าเรา เคาะอะไรเท่าไหร่แล้วก็กดตกลง เรียบร้อยนะครับ ก็เข้ามาเจ็ดสองสองเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งแปดอะไรเนี่ย มันจะเรียงตามลำดับให้เรานะครับ ก็แค่นี้ครับผมง่ายๆ จากนั้นเราก็ ไป ตัดเก็บตัดส่งสรุปอะไรก็ว่ากันเลขสองตัว ตัดเก็บตัดส่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะใช้กันเป็นนะครับ <laughs> ใช้ไม่ยากใช้ไม่ยาก นี่มีตัวอย่างให้ดู สามารถ คีย์หลายๆบรรทัดแล้วค่อยนำเข้าที่เดียวได้นะครับ เอาละครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ อุดหนุนกันมาด้วยดี แล้วก็มีหลายคนที่บอกต่อๆกันไปนะครับ ก็ราคาโปรแกรมก็ไม่แพงนะครับถ้าใครสนใจอยากจะลองใช้ก็ ทักไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวผมมาไลน์ไว้ใต้คลิปเนาะ ครับมีอะไรสอบถามปรึกษากันได้เลยครับ สวัสดีครับ